งินเยนร่วงแล้วร่วงต่อร่วงอีก คนไทยที่จะมาญี่ปุ่นต่างเฮ แต่คนที่ทำงานแล้วได้เงินเยนโอ้เครียด บอกก่อนนะ ใครคิดจะแลกไม่ใช่มีเท่าไหร่ใส่หมดไหมให้ทยอยทยอยแลกทีละไม้ตอนนี้รัฐบาลญี่ปุ่นเองเขามีความหนักใจมันจะมีผลต่อการกำหนดนโยบาย เพราะว่า ยี่สิบเจ็ด ตุลาเนี่ยมันเป็นการเลือกตั้งแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือคนญี่ปุ่นเนี่ยใช้จ่ายน้อยลง ต้นทุนการนำเข้าพลังงานอาหารวัตถุดิบต่างๆของคนญี่ปุ่นเนี่ยมันก็สูงขึ้น แล้วตั้งแต่กันยาที่ผ่านมาญี่ปุ่นขาดดุลการค้าไปแล้ว สองแสนเก้าหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านเยนถ้าพวกเธอคนไทยจะมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วไม่ได้เป็นสายช็อปแบบตัวยงที่ไปฟังอันนี้ พันห้าร้อย เยนสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเงินเยนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสองสาม ตอนนี้นะวันนี้เลยลงไปที่ ศูนย์จุดสองสอง เนอะถ้าซื้อสัปดาห์ที่แล้วก็ สามร้อยสามสิบสี่จุดห้า บาท ถ้าซื้อวันนี้ก็คือ สามร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า เป็นไง ถูกกว่ากัน สาม บาท อย่าไปคิดเยอะ ลุย